และที่นี่คืออีกด้านหนึ่งครับของ Greenwich Village กับ Ghost Tour ครับ ที่นี่เคยเป็นเมืองร้างมาก่อนนะ ใต้เท้าเรามีศพอยู่ ต้นนี้ใช้แขวนคอสำหรับผู้ทรยศ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาไป Ghost Tour กันนะครับ คือต้องบอกว่าเบลพัทเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องสยองขวัญมาก ชอบในจนขนาดที่ว่ากลับบ้านไปนอนร้องไห้นะครับ แล้วก็
มั่วชอบคือชอบจริงๆแต่ว่ากลัว
วันนี้นะครับพวกเราจะพาทุกคนไปที่ Greenwich Village นะครับ ที่เนี่ยนอกจากจะเป็นหมู่บ้านนะครับที่อยู่ใจกลางนครนิวยอร์กแล้วเนี่ยก็มันเป็นหมู่บ้านที่มีความสงบแล้วก็สวยงามมากนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วที่นี่มีเบื้องหลังครับ ที่นี่ในอดีตนะครับเคยถูกปล่อยให้กลายเป็นเมืองร้างมาก่อนด้วยนะครับ และเคยเป็นคุกเก่าด้วยนะฮะก่อนที่จะมีการย้ายไปสร้างที่ใหม่ และที่ Greenwich Village เนี่ยก็ยังมีเรื่องเล่าหลอนๆ คดีโศกนาฏกรรมนะครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าหดหู่มากด้วยนะครับ ถึงขั้นที่นี่มี Ghost Tour มาเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อทัวร์แล้วก็มีไกด์ local เนี่ยอธิบายเรื่องราวสยองขวัญ แล้วก็อดีตของที่นี่ให้ฟังอีกด้วย และวันนี้เราจะพาทุกคนไป Ghost Tour ที่ Greenwich Village ครับ ตึกแรกเราจะพาทุกคนไปเจอนะครับ ที่นี่มีชื่อว่า Triangle Shirtwaist ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นโรงงานทอผ้า ซึ่งเคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาก่อน แล้วด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นครับทำให้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 150 คนนี่นะครับคือตึก Shirtwaist Factory ก็คือเป็นโรงงานเหมือนเย็บผ้าทอผ้าอะไรประมาณนี้จากเหตุการณ์ในอดีตนะครับเคยมีการเล่าว่านะครับตึกนี้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณ 146 คนนะครับภาพที่ทุกคนเห็นนะครับคือภาพในอดีต ซึ่งต้องพูดว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นคือเกิดไฟไหม้ขึ้นแล้วก็ในสมัยก่อนนะครับเวลาเกิดไฟไหม้เนี่ยผู้จัดการก็จะมาล็อกทางออก เพราะว่าเป็นการป้องกันขโมย แต่แน่นอนครับด้วยเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตเยอะมากเพราะว่าเนื่องจากหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถหนีออกไปได้ บางคนก็ถูกขังให้อยู่ข้างในสำลักควันตายโดนไฟคลอกตาย บางคนก็กระโดดลงมาจากตึกนะครับซึ่งมีผู้เสียชีวิตตั้งแต่แบบผู้ใหญ่อายุ 46 จนถึงเด็กอายุ 10 กว่าขวบเสียชีวิตในตึกนี้ครับ นี่ก็เลยเป็นเรื่องราวที่เขาเล่าว่าเป็นหนึ่งในการเสียชีวิตโศกนาฏกรรมที่ทางอุตสาหกรรมนะครับที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐแห่งหนึ่ง แล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่ต้องบอกนะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆนานามากมายนะครับ อย่างที่คนเห็นนะฮะตรงนี้ก็จะมีเขียนนะครับเรื่องราวเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นการสลักเอาไว้เขาเขียนว่าวันที่ 25 มีนาปี 1911 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการแสดงความรับผิดชอบเป็นแก้กฎหมายเหรอเพื่อให้แบบคนที่ทำงานในอเมริกาเนี่ยครับได้ทำงานในเงื่อนไขที่เป็นมาตรฐานระดับโลกอะไรประมาณนั้น เพราะว่าในตอนนั้นที่คนตายจริงๆก็เพราะว่าเนี่ยแหละครับโดนล็อก ไว้ไม่ให้ออกแล้วก็มีคนเสียชีวิต อย่างที่เห็นนะครับทุกคนปัจจุบันที่นี่ก็ถูกใช้เป็นอย่างอื่นนะครับ ชื่อว่า Brown Building นะครับแล้วก็จะมีใช้ปัจจุบันแต่เขาก็จะมีการติดป้ายนะครับ เป็นการรำลึกถึงผู้ตายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยบางปีเนี่ยก็น่าจะตอนที่ถึงวันเนี่ยก็จะมีผู้คนมาเคารพศพโดยการมารำลึกถึงเอาดอกไม้มาวางนะครับเหมือนที่เราเห็นในภาพนี้นะฮะนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องราวที่เรียกได้ว่าสยองขวัญครั้งแรกในพื้นที่นี้นะครับ จุดที่2ครับผมเชื่อว่าทุกคนจะนึกไม่ถึงแน่ครับว่าในสถานที่ที่ผมจะพาดูต่อไปนี้ มันมีเรื่องราวแบบนี้เคยเกิดขึ้นเหมือนกัน ตอนนี้ครับเรามาถึงสวนสาธารณะนะครับเห็นไหมฮะโอ้มีชาวอเมริกันนะครับออกมาเที่ยวเล่นเดินกันเยอะแยะมากครับที่นี่มีชื่อว่าวอชิงตันพาร์คนะครับเป็นสวนที่แบบร่มรื่นครับแล้วก็ดูแบบน่าพักผ่อนตอนนี้ก็อากาศดีมากด้วยแต่เชื่อไหมครับ
ว่า
ใต้เท้าเรามีศพอยู่
จริงปะเนี่ย
เขาบอกว่าที่นี่ครับสวนสาธารณะแห่งนี้เนี่ยใช้เป็นที่ฝังศพมากกว่า 20,000 ศพอยู่ใต้สาธารณะนี้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าเวลามันมีโรคระบาดเนี่ยเขาก็ใช้ที่เนี่ยนะครับเป็นที่ในการฝังศพนี่มันเลยที่มาว่าทำไมสวนสาธารณะนี้ตอนกลางวันดูร่มรื่นแต่ตอนกลางคืนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับถ้าผมไม่เล่าทุกคนก็อาจจะไม่เชื่อว่าที่นี่เคยมีอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยจริงๆวันนี้ก็ดูแบบคนก็ดูชิลมากเนาะทุกคนก็คืออดีตมันก็คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วแหละแต่เมื่อมันมีคนมาเล่ามี story เรื่องราวให้เล่าถึงเนี่ยมันก็อย่างที่เห็นนะฮะเมื่อกี้ก็หลังจากหาข้อมูลเพิ่มเติมครับก็ค้นพบว่าที่นี่เนี่ยอย่างที่บอกไปครับเขาฝังคนที่เป็นโรคบ้างคนจนขโมยโจรสาวค้าบริการในสมัยก่อนนะตั้งแต่ปี 1700 นะครับซึ่งตอนนั้นก็อย่างที่รู้กันนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่แบบถูกลืมเขาก็จะมาฝังเอาไว้เลยเหมือนไม่รู้จะเอาศพไปฝังที่ไหนเนี่ยก็มาฝังไว้ตามที่นี่นะที่นี่จริงๆอ่ะจะมี Ghost Tour นะครับซึ่ง Ghost Tour เนี่ยเขาจะมากันตอนกลางคืนมืดๆดึกๆนะฮะแล้วก็มีเรื่องเล่าว่าหลายๆคนเคยเห็นวิญญาณในบริเวณนี้ตอนกลางคืนด้วยนะครับก็คือมีหลายเคสเหมือนกันที่บอกว่าเห็นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมเราจะไปที่จุดต่อไปครับสถานที่ต่อไปนะครับอันนี้เป็นต้นไม้นะครับที่นี่มีชื่อว่า Hangman's Elm นะครับ ต้นนี้เนี่ยความสำคัญก็คือว่าในสมัยที่เขาปฏิวัติอเมริกากันเนี่ยนะฮะช่วงนั้นเนี่ยต้นนี้ใช้เป็นที่แขวนคอสำหรับผู้ทรยศครับนะครับเลยเป็นเหตุผลที่มาว่าทำไมนี่คือหนึ่งในที่หลอนและต้นไม้นี้ก็อยู่ในวอชิงตันพาร์คด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวอชิงตันพาร์คเนี่ยนอกจากจะเป็นที่ฝังศพคนมากกว่า 20,000 คนแล้วก็ยังเป็นที่สำหรับใช้ในการฆ่าสังหารคนทรยศนะครับโดยการเอามาแขวนคอบนต้นไม้ซึ่งต้น elm นี้บอกว่าอายุมากกว่า 300 ปีแล้วนะครับแล้วมันคือ ต้นไม้ต้นนี้ครับแล้วก็เป็นต้นไม้ที่ น่าจะใหญ่สุดในสวนครับแล้วเขาพูดว่ากันว่านี่คืออายุ 300 ปีเนี่ยน่าจะเก่าแก่ที่สุดในเกาะ manhattan แล้วนะฮะสังเกตได้ว่าโซนนี้เขาล้อมรั้วไว้ไม่ให้เข้าไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
Roommates, I think he was having like a bit of a hard time.
เนี่ยฮะ เขาล้อมรั้วไว้นะครับแล้วก็มีตำรวจด้วยฮะก็คือต้นไม้ต้นนี้อยู่ดีดูไปดูมาก็คือต้นไม้ธรรมดาครับแต่พอเล่าประวัติปุ๊บมันทำให้เราเห็นว่ามันมีอะไรน่ากลัวจริงๆคือเขาบอกว่าตอนที่โดนที่สังหารนำมาแขวนคอเนี่ยก็คือแขวนเต็มต้นเลยนะเดินมาไม่ไกลนะครับจากวอชิงตันพาร์คเมื่อกี้นะครับตรงนี้อาจจะเห็นว่าเป็นตึกนะครับข้างหลังผมเนี่ยเป็นตึกปกติแต่ว่าเขาบอกว่าที่นี่จริงๆแล้วเคยเป็นอดีตบ้านของ Edgar Allan Poe นะครับซึ่งบุคคลท่านนี้เนี่ยเขาเป็นนักเขียนอัจฉริยะนะครับคนหนึ่งนะบอกว่าถ้าไม่มีคนนี้อาจจะไม่มีงานที่เราเห็นอย่างเชอร์ล็อกโฮมก็ได้นะครับซึ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยคือก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีการปริศนาการตายที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงตายแบบนั้นคือแบบกลายเป็นปริศนาจนทุกวันนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับชีวิตเขาเนี่ยรายล้อมด้วยความตายมาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับนะครับไปฟังเรื่องราวครับ
เขาเกิดตอนปี
1809 นะครับที่บอสตันเนาะเขาเป็นลูกชายคนที่ 2 ของศิลปินนักแสดงของเดวิดแล้วก็อลิซาเบธโพนะครับเพียงแค่ 1 ปีที่เขาลืมตามาดูโลกนะครับพ่อเขาก็หายสาบสูญไปก่อน หลังจากนั้นถัดมา 1 ปีนะครับแม่เขาก็เสียชีวิตจากวัณโรคนะครับเขาก็เลยกลายเป็นเด็กกำพร้าครับเขาก็ไปอยู่ในความดูแลของจอห์นแล้วก็ฟรานซิสเอลันนะครับก็ต้องย้ายไปไกลถึงสกอตแลนด์นะครับชีวิตในวัยเด็กเนี่ยก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดูผู้ปกครองก็ไม่ค่อยได้รักเขาเท่าไหร่นะฮะจากที่ผมอ่านมาเนี่ยนะแล้วก็ 1847 เนี่ยถือได้ว่าเป็นปีเลวร้ายของเขาเพราะว่าภรรยาของเขานะครับเสียชีวิต ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเละเทะไม่เป็นท่าไปเลยนะฮะเขาก็ไปติดยาเสพติดติดแอลกอฮอล์นะครับและ 1849 ครับก็ได้เจอคนรักเก่านะฮะก็คือเอมิล่าเชลตันโดยบังเอิญรักกันใหม่อีกครั้งนะครับวางแผนจะแต่งงาน แต่ก็มีช่วงหนึ่งครับที่เขาเดินทางกลับไปบ้านของเขาในฟอร์ตแฮมที่นิวยอร์กนะครับเพื่อเตรียมตัวจะแต่งงาน และเขาก็หายตัวไปครับมีคนไปพบเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับหมดสติอยู่ริมถนนนะครับแต่ที่มันผิดปกติมากๆคือชุดเสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยมันดูไม่ใช่เสื้อผ้าของเขาเลยมอมแมมดูไม่ใช่เสื้อผ้าที่เขาจะใส่เขาก็เลยถูกทำตัวส่งโรงพยาบาลครับ แล้วปรากฏว่าในวันที่ 7 ตุลาคม 1849 เขาก็เสียชีวิตครับและแน่นอนครับการวินิจฉัยการเสียชีวิตของเขาก็ค่อนข้างแปลกเพราะว่าถูกวินิจฉัยว่าแบบเกิดจากการบีบอัดของสมองแล้วก็จบลงแค่นั้นไม่ได้มีการสืบหาข้อเท็จจริงนะว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรก็มีคนเดาไปต่างๆนานานะครับว่าเขาอาจจะถูกแบบอันธพาลทำร้ายถูกนักการเมืองสั่งเก็บ หรืออะไรก็แล้วแต่ครับและแน่นอนครับนี่ก็ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ สำหรับสถานที่ต่อไปนะครับเขามีฉายานะครับว่าที่นี่คือ the most haunted house in New York บ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตอนประมาณปี 1987 นะครับ อาคารนี้กลายเป็นหัวข้อข่าวระดับประเทศนะครับเมื่อโจเอล สไตเบิร์กนะครับทนายผู้มีชื่อเสียงในนิวยอร์กเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่กับแฟนสาวของเขานะครับ แล้วก็มีลูกเล็กๆ2คนนะครับเขาก็คือลิซ่าแล้วก็มิเชลนะครับไซเบิร์กเนี่ยติดโคเคนนะฮะแล้วก็ทุบตีภรรยาของเขาแล้วก็ลูกสาวเนี่ยอย่างทารุณจนเด็กสาวเนี่ยถูกทุบตีจนสมองตายนะครับสไตเบิร์กเองเนี่ยนะครับก็ถูกตัดสินนะครับว่ามีความผิดต้องโทษจำคุกเวลาที่มีคนเข้ามาพักอาศัยนะครับก็จะเห็นมีแสงวูบวาบแล้วก็ดับหายไปนะครับบางทีก็เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือจาก วิญญาณของลิซ่าก็ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม้จะผ่านมาหลายปีครับก็ยังมีคนบอกว่ายังได้ยินเรื่องราวอย่างนั้นอยู่นะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีคนนะครับที่มาเช่าบ้านหลังนี้แล้วก็ย้ายเข้าย้ายออกไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังมีอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงเคยเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่เหมือนกันนั่นก็คือมาร์ค ทเวนนะครับซึ่งเขามาอาศัยอยู่ในปี 1900 ถึง 1901 คนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับมาร์ค ทเวนเนี่ยเป็นนามปากกานะครับของซามูเอล แลงฮอร์นครีเมนนะครับก็คือดังมากนะฮะถ้าเกิดว่าเราไปบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเห็นแผ่นโลหะทองแดงเนี่ยครับที่อารมณ์ประมาณว่าเป็นเกียรติให้แก่เขานะครับว่าเขาเคยมาอยู่ที่นี่นะครับจริงๆเนี่ยเขาก็เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้โดยที่เขาไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรเลยนะฮะ แต่มีอยู่วันหนึ่งครับเขาเห็นไม้ที่ใช้จุดไฟเนี่ยนะครับใกล้ๆเตาผิงของเขาเนี่ยอยู่ๆมันก็ลอยขึ้นมาฮะและเขาก็คว้าปืนเนี่ยครับยิงใส่มัน ไม้เนี่ยครับตกลงไปที่พื้นแล้วทเวนเนี่ยก็เห็นเลือด 2-3 หยดแต่ไม่พบผู้บุกรุกครับเขาก็เลยแบบดมกลิ่นให้แน่ใจว่าเป็นหนูและเขาก็ยังปฏิเสธนะครับว่าสิ่งที่เขาเห็นทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติทุกวันนี้นะครับก็ยังมีคนที่เรียกได้ว่าเห็นสิ่งผิดปกติในบริเวณบ้านหลังนี้อยู่นะครับมีคนเขาเล่าว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับมีผีเข้าไปอยู่แล้วไม่ต่ำกว่า 22 ตัวนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าที่เล่ากันไปต่างๆนานานะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีคนเช่าอาศัยอยู่เป็นปกตินะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของบ้านที่เรียกได้ว่า เฮี้ยนที่สุดในนิวยอร์กครับ
ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่านะครับเพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็เป็นตำนานเรื่องเล่านะแต่นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของกรีนิชนะครับในฐานะที่มันเป็นหมู่บ้านที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามาเที่ยวมาเดินเล่นเพื่อความสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกมุมหนึ่งที่กลับกันอยู่นะครับนั่นแหละซึ่งทำให้ที่นี่อะไรมีความน่าค้นหาอย่างหนึ่งและนั่นแหละครับและนี่คือการมา Ghost Tour นะครับที่กรีนิชนะครับ อีกด้านหนึ่งของเมืองที่อยู่กลางนิวยอร์กนะครับ คุณเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องไหนยังไงนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับหรือว่าถ้ามีตรงไหนที่ผมเล่าผิดพลาดไปนะครับหรือหาข้อมูลมาผิดนะครับก็สามารถโต้แย้งได้นะครับตามสบายเลยนะแต่ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอยากให้ทำอีกที่อื่นๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า